เอ้วันนี้โคตรมันเลยนะคะ อันไหนบอกเด็กๆหน่อยสิมันไหม
มัน
มันมาก
เห็นสายลุงที่ขวดน้ำเห็นสายลุงที่ขวดน้ำ
ว่าหิ้วเลยนะ
ไหน
สายลุงที่ขวดน้ำ
นางเห็นสายลุงที่ขวดน้ำ
นี่
ยอดสุดยอดเออนี่นี่นี่ชัดเลยนี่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 ชัดเลยเส้นแข็งแรงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหมดู
เส้นแข็งแกร่งเลย
เอ้ยใช่เนี่ยสายลุง
เฮ้ยใช่เห็นแล้ว
เออมาจากไหน
อาจจะมีทุกอันไหมดูสิ ไหนดูสิ
ขนลุกอ่ะ
เห็นอีกแล้วนี่นี่เห็นไหม
ไม่เห็น
ตรงขอบแม่
เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเป็นเส้นเลย เจ๋งเก็บทุกเม็ด
เห็นไหมพี่เมจิก
ที่เมจิก
ดูไข่อะ
เมจิกโมเมนต์
ดูไข่ด้วย
ดูไข่ เห็นยัง
นี่เจ้าคนนี้มีฉายาใหม่แล้วนะลูกฉายาอะไรลูก
เมจิก
ยันวอยุน
ไข่ซอสลูก
ไข่ซอส
ยันวอยุน
เจ้าซอสไหนบอกหน่อยสิวันนี้ฟินไหมหนุ่มไหม
เออ ฟินก็รู้ว่าเราก้าว
เออฟิน
ไป the future ไปหลายพันปีละล่วงหน้าไปก่อน
เพลงคุณพี่ขยี้เพชรมันมาก
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ
เจอไปแล้ว
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ
ไปตามมาก็เกาะหางยานตามมาแล้วกันนะ
ถังยา
ก็ระวังหน่อยว่าจะติดกับครี
เดี๋ยวอะไร
หางยานอินสปายไงเกาะหางยานไป
ยาน
แต่ระวังคลี่นิดนึง
ระวังขี้พอดีพี่กันขี้กระเด็น
ครีกระเด็น
ขี้กระจายไปนิดนึงเจ้าไหมเจ้าไหม
ชอบ
เดี๋ยวเจอกันอีกวันที่เท่าไหร่ลูก
24
วันนี้
วันนี้13
วันนี้สอนกันอีกรอบนี้เราเพิ่งสอนเสร็จลูกตอน9โมงเช้าครึ่งกว่า โอ้ my god
มาส่งมา
สวัสดีเจ้าบีบีไอดับบู คุณยายดับบูน่ารักเนาะอยู่กันเช้าก็อยู่ คุณมาสนาย love you คลินได love you ตอนนี้เราสร้างไปหลายพันปีไม่รู้กี่โยชน์แล้วเนาะมีความสุขมากอะแล้วเราเป็นบุกเบิกไม่โคตรโคตร
ปีไปแล้วนะมันไม่ใช่พันปีอ่ะพันปีมันเอาไปแล้วอ่ะ
คิดถึงเต่า
เออพันปีมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เรานั้นแล้ว
เราสร้างหนามาตั้งนานแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยที่สร้างมา
เลย เป็นแสนปี
ไม่ได้นับวัน
ไม่รู้ นับไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย
มันเป็นแสนแสนปีไปแล้ว
เป็นแสนปีแล้วไม่ใช่
อันนี้ขอจานเอาไว้ก่อน
ไม่ได้
ตั้งแต่จักรวาลหนึ่งจนถึงจักรวาลสอง
ปี
ปีแสน
ก็เลยไม่รู้ว่า
จักรวาลหนึ่ง
อุ้ยแต่มันก้าวกระโดดเร็วมากเลย
มันนับไม่ถูกแล้วว่า มันเท่าไหร่กี่ปี
ใช่
มันคำนวณไม่ได้แล้วสมองมันไปไม่ถึง
เอาเขาเห็นแล้วเนี่ย
ไปไม่ถึงแล้วคิดไม่ถูก
แต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนกัน
คิดเลขไม่ถูกแล้ว
ไอชาติก่อนๆเราก็สร้างกันมาอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
คือแบบชาติก่อนเราก็มานั่ง
สะสมแบบนี้
ไม่งั้นเราก็ไม่มี
แต่ว่าชาติเนี้ยมันมีของของเราอยู่แล้วไงเราแค่มา
เข้าใจแล้วป่ะเราเป็นกระจกสะท้อนในโลกของซอสเราลงมา
ใช่
ก็คือซอสข้างบนเขาลันลากันอย่างนี้
ใช่
บอกแล้วไงว่ามันสะท้อนในโลกความจริง
สะท้อน
เราสร้างอัปเกรดมา
ไว้เราแมทช์ขนาดนั้นแล้วอ่ะ
อุ้ยแล้วเราสะสมไปอีกกี่ปีแสงกี่พันปีแสงวะเนี่ย
ไม่รู้กี่พันกี่ล้านปีอ่ะแล้วพอเรารู้ว่ามันติดไปทุกชาติแล้วชาติหน้ามันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นมันรู้เลยว่าแบบ
ตลอดอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ลูกแล้วเดี๋ยวแบบเอเลี่ยนก็ต้องมานั่งฟังสัจธรรมกับแม่
ชาตินู้นออกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอเลี่ยนมาด้วยลูก
เอเลี่ยนด้วย
เอเลี่ยนแก้วค่ะไว้แกเราส่งไปถึงทั่วโลก
แต่อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ
ทั่วจักรวาล
ใช่ เขาจะอยากรู้นะโอ้ยมนุษย์โลกนี้มันเติบโตเบิกบานกี่ล้านปีแสงคะเขาถามเนี่ย ผู้หญิงบอก คุณผู้หญิงบอกกี่ล้านปีแสงคะโอ้โหนับไม่ถูกเลยเนอะนับไม่ถ้วน โอเค อ่ะไปแล้วนะ อุ้ย ดักอ่ะบ๊ายบาย มา tap in เร็วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีสอนวันที่24จากวัน marketing ไม่อยากให้พลาดเลยนะจ๊ะ ปัญญาไพศาลมาก ยิ่งใหญ่มหาศาลไพศาลไร้ที่สิ้นสุด
ล้านปีแสง
ไหนเจ้านัตตี้มานี่หน่อย มาขยี้นัตตี้นิดนึง เห็นไหมเคยมาเรียนสดเป็นไง
โอ้โห มาเรียนสด vibration
หน้าสวยเจอขาวใช่ไหม
เฮ้ยขาวมากอะสวยดูสิหน้าอิ่มเอมโหทุกคนหามัน
ถือให้แม่หน่อย
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ไหนชี้
โอเค มันเป็นอะไรที่แบบว่า บรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย มันลึกลึกมากจริงๆ คิดว่าเอ้ยที่เราเรียนก่อนหน้านี้เนี่ย มันลึกแล้วนะ แต่นี่คือมันลึกยิ่งกว่านั้นอีก มันลึกจนแบบ คิดไปถึงไม่รู้กี่ภพชาติแล้วอ่ะ ใช่แพงมากไม่รู้กี่ปีล้านปีแสง ที่นี่มันมีแต่แบบพูดแต่แบบภาษาดอกไม้ พูดแต่สิ่งดีงามเจริญรุ่งเรือง โอ้โหแบบ และน้ำตาไหลอ่ะ มันหาไม่ได้จากข้างนอก มันหาไม่ได้เลยมันแบบ มันหาไม่ได้เลยมันเป็นภาษาที่สวยงามมันเป็นสิ่งที่สวยงามมันมีแต่อะไรที่สวยงามพูดแล้วเหมือนจะเวอร์เหมือนจะเป็นคนบ้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เลยใช่ใช่ใช่เราเป็นคนดีแล้วก็เรา
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้ประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมมันเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยทำกันนึกออกไหมแต่มันเป็นของดีล้วนๆแล้วมันเป็นของที่พลังบวกและยิ่งพูดยิ่งมีพลังยิ่งพูดยิ่งสดใสร่าเริงและเบิกบาน
ใช่แล้ว
นี่ผลลัพธ์ที่คือเกิดฉับพลันทันที
ทันทีเลยตื่นทันที
บางคนนะคุณพูดเรื่องที่คุณอ่ะที่บอกว่าบ้าบางทีคุณก็ไม่ได้รู้สึกดีด้วยนะ
ใช่
แต่นี่แม่งรู้สึกดีแล้วทะยานพุ่ง
ทะยานพุ่งเลยตื่นแบบในตื่นเลย
และนี่อย่างนี้เจ้าเด็กนี่เพิ่งเห็นออนไลน์แล้วพอเรียนสดเป็นไงล่ะบอกแล้ว
มันคนละแบบ ใช่คนละเบอร์เลยมันคนละแบบโอ้โหบอกไม่ถูกบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกแต่มันอิ่มอยู่ข้างในมันเป็นความรู้สึกข้างในมันจุดพลุอะเซลล์เรามันแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ คือในออนไลน์อ่ะไว้ของครูก็ระดับหนึ่งแต่พอเรามาอยู่ที่นี่อ่ะทั้งเพื่อนๆทั้งครูทั้งแบบโอ้โหทุกคนช่วยกันแบบไว้แต่ละคนคือดีมาก
งัด
พลังแบบโอ้โหมันเหมือนภูเขาไฟระเบิดอ่ะพุ่งแบบอย่างนี้เลย
จริง ไร้ที่สุดด้วย
ไร้ที่สิ้นสุดด้วย เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก โอ้โหครูพลอยสุดยอดอยู่แล้วเชื่อค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
เห็นไหมวันนี้ดิ โชคดีไหมได้มา ฟังเห็นไหมเลิศไหม
โชคดีเลิศมากขอบคุณมากเล้ยค่ะเอ้ย
โอ ยคือ I love you สุดยอดรัก
I love you
อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูวิวแล้วก็ปิดแล้วนะจ๊ะ กี่โมงแล้วล่ะลูกนี่ดูสิดูวิวสิโอ้โหอย่างสวยดูสิ โอ้โห อยากให้เห็นข้างบนด้วย
ข้างบนสวยมาก
นี่เดี๋ยวพาไปดู กี่นาทีลูก
ให้5 นาทีแม่
ได้ ของเยอะหน่อยละ แต่ดูนี่สินี่ อ้าวเฮ้ย นี่ดูสิ ห้องริมสุด ให้ดูห้องน้ำสักหนึ่ง ห้องน้ำสวยจ้า นี่ น่ารัก มาให้ได้นะจ้าเดี๋ยวเราเจอกันนะจ้ารัก นี่เห็นไหมดูดิติดสระน้ำเลยนี่ออกไปเล่นน้ำได้เลยเลิศไหมละไอ้ยาโคตรเจ๋ง เห็นไหมเรามีแต่ Data ของดีให้แก่กันนะคะเพราะนั้นของดีๆแบบนี้แชร์ไปให้ไพศาลเป็นต้นเหตุของดีก็ได้รับของดีขึ้นไปเก็ไหม แม่ช่วยไหมล่ะ ดูดิสวรรค์บนดิน นี่พื้นที่ร่าเริงเบิกบาน สวย ไปแล้วบ๊ายบาย